โดยรวมค่ะ ปลูกไว้ค่ะ ตั้งแต่ซื้อปีแรกเลย อันนี้ก็คือ 4 ปีแล้วเด้อค่ะ เขียวแล้วก็เฮ็ดฮั้ว เฮ็ดฮั้วไว้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งของกินค่ะ ของกินแซ่บๆ ของกินแซ่บๆ แซ่บหลายจนบ่มีคนกินอะ มันแซ่บอีหลีค่ะ แต่บ่มีคนกินเนาะ นี่ โอ้ แดดคัก ไปไว้ตะกร้าก่อน ตะกร้า เอาไปไว้ตะกร้าก่อนนะคะ พี่ อันนี้ต้นบักเมาค่ะ คิดว่าเป็นต้นบักเมานะคะ และอันนี้เป็นต้นบักไฟค่ะ สวยแล้ว ซื้อมาต้นน้อยๆ นี่นึง ใครอยู่บนติด เนี่ย โอเคมากเลย เป็นตาอยู่บ่ค่ะแถวนี้ โอเคอยู่เนาะค่ะ อันนี้ต้นโพธิ์ไทรค่ะ ซื้อมา 25,000 เอามาไว้ ป้าด เชอร์รี่ฝรั่ง เชอร์รี่ฝรั่งพุ้นนะ มันออกหน่วยหลายค่ะ แต่บ่ได้พากันเก็บกิน บ่มีใครกินเนาะ เอาไว้ให้แต่นกกิน เนี่ย เชอร์รี่ฝรั่ง แดงเต็มอยู่ค่ะ บ่มีใครกินเนาะ ละมุดค่ะ ละมุด ส้มโอยังบ่มีหน่วย ออกดอกให้อยู่ค่ะ ปีก่อนก็ออกดอก แต่ยังบ่จับหน่วยเนาะ จับอยู่ แต่ว่ามันปีแรกเนาะ มันก็เลยยังบ่ปานใดค่ะ นี่ค่ะ โดยรวมค่ะ อัปเดตให้เบิ่งนะคะ อันนี้โดยรวมสวน 4 ปีจ้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่งนะคะ ถ้าเบิ่งไปพร้อมกันค่ะ จะเฮ็ดบ้านเนาะ เฮ็ดบ้านบ่ใหญ่ปานใดดอกค่ะ เอาพออยู่นี่ล่ะ ต้นใดที่บ่เป็นตาเอา ก่อนเฮาจะเฮ็ดบ้าน เฮาก็ปรับพื้นที่ ปรับหน้าดินก่อนเนาะ คันว่าบ่เป็นตาเอาต้นใดเฮาก็ตัดถิ่ม แต่ว่าต้นไม้ต้นนี้ก็คือเป็นวิวของบ้านเฮาค่ะ เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของบ้านเฮาเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตาม ถ้าเบิ่งไปนะคะ ทุกปีจะมาอัปเดตเทื่อนึงค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเบิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขนะคะ ในการใช้ชีวิตของเฮาเนาะ ขอให้พอมีพออยู่พอกินนะคะ ขอให้มีความสุขในชีวิตในแต่ละมื้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย